สวัสดียามเช้าครับผม เช้าวันพุธเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงสิบนาทีครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะครับเนาะของเกือบทุกมื้อของผมนี่แหละครับ ช่วงเช้าๆก่อนสิอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิมาแล่นออกกำลังกายครับอยู่ริมโขง อันนี้คือสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ แห่งที่สองเนาะเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดมุกดาหารแล้วก็แขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ พูนครับผมทั้งฟังทั้งปุ่นบ้านหนองคำหลาครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับเนาะเดินทางสะดวกครับซุมื้อนี้มีพาสปอร์ตหรือว่ามาเฮ็ด boarding pass นะครับเนาะห้าหกสิบบาทเนี่ยนะครับก็ข้ามไปได้แล้ว ไปเที่ยวบ้านหนองคำหลาเนาะไปเที่ยวแขวงสะหวันนะเขตหม้องเที่ยวหลายครับผมพระธาตุอิงฮั่งก็มีไปขอพงขอพรครับผม ผมก็ไปมาเรียบร้อยแล้ว ขอพรมื้อนี้ตื่นเช้ามาเห็นผลครับ <laughs> ลองเบิ่งเด้อครับผม อ่าวังมื้อวานเนาะครับเนาะวังมื้อวาน ผมก็ได้มีโอกาสได้เบิ่งอ่าช่อง YouTube ของลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับ เพิ่นได้พาน้องคำหล้าได้พาอ่าน้องภูมิเมคอัพไปเบิ่งบ้านครับ เป็นบ้านเช่านะครับ อยู่ในหมู่บ้านที่ถือว่าเงียบสงบดี แล้วก็บ้านแบบหลังแบบมินิมินิน่ารักน่ารักนะครับสองห้องนอนอ่าสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับผม บ้านหลังงามสะอาดสะอ้านครับ ห้องนอนของน้องคำหล้านี่ติดแอร์พร้อมนะอ่า มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับผมขาดแต่ตู้เย็นว่าซั่นอ่าพอเบิ่งบ้านเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็น้องคำหล้าเพิ่นก็ไปซ้อมเพลงครับผม มื้อคืนนี้ก็น่าสิซ้อมอยู่ดึกเติบอยู่ดอกครับผมก็กว่าทุกๆอย่างสิแล้วเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์หางเครื่องต่างๆ ทีมต่างๆอ่าซ้อมร้องเพลงของน้องคำหล้าก็คือสิอ่าใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบอยู่คือกันเนาะช่วงนี้ก็เต็มที่ซุคนเลยครับผมบ่ว่าสิเป็นทีมแดนเซอร์ของเพชรลำเพลินนะครับ อาจารย์นักดนตรีของเพชรลำเพลิน หรือว่าสิเป็นอ่าศิลปินคนอื่นๆรวมถึงน้องคำหล้านำนะครับอ่าก็ขอเป็นกำลังเอิกกำลังใจครับให้ทีมงานเพชรลำเพลินซุคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องคำหล้านำเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ถ่ายแล้วล่ะเพราะว่าอ่าลืมเอา <laughs> ลืมเอาขาตั้งกล้องมาเนาะครับภาพมันก็สิสั่นๆแหน่จักหน่อยครับ อืม เอ่อ มีความรู้สึกว่ามื้อเช้าเนี่ย เอ่อ หมอกลงหลายแรงครับผม คิดว่าอีกบ่โดนเนาะ ฝนก็คือสิหมดแล้วล่ะ ถ้าหมอกลงหลายๆแบบนี้มันคล้ายๆกับว่าหน้าหนาวกำลังสิมาครับ ช่วงเช้าๆครับ ช่วงเช้าๆของ อ่า ทุกๆมื้อนะครับผม ริมโขงเนี่ย ริมโขงนี่นะครับ มันก็สิมี อ่า ประชาชนนะ พ่อๆแม่ๆ เอื้อยอ้าย เพิ่นก็สิออกมาแล่นออกกำลังกาย เอิ้นว่ามาสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ริมแม่น้ำโขงครับ อ่ะ ขออภัยหลายๆเด้อครับ มัน <laughs> อันนั้นแหน่จักหน่อยเนาะ <coughs> อ่ะ มื้อนี้จั่งใดก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งสาก่อนเนาะ หลายๆท่านก็อาจสิยังบ่ทันเคยมามุกดาหาร หลายๆท่านอาจสิยังบ่ทันเคยเห็นวิวริมแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาย่างไปใกล้ๆ <coughs> สะพานครับ ว่ามันสิงามส่ำใด ผมมักมานั่งตอนแลงๆครับ หลังเลิกงาน บ่อยครั้ง แฮ่งช่วงเริ่มเข้าหน้าหนาวใหม่ๆครับ บรรยากาศแฮ่งดีพี่น้องเอ้ย อยากให้มาครับ อยากให้มา นี่ก็คือบรรยากาศริมแม่น้ำโขงครับผม บรรยากาศริมแม่น้ำโขงเนาะ งามๆเลยครับ หลังจากวิ่งออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่า เอ้า บรรยากาศแนวนี้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันดีกว่าเนาะ เผื่อว่าหลายๆท่านอาจสิยังบ่ทันเคยมาครับ นี่คือวิวริมแม่น้ำโขงครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง จังหวัดมุกดาหาร เชื่อมต่อกับแขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนั่นเองนะครับผม ฝั่งทั้งพุ่นก็สิเป็นสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ พูนทั้งพุ่นล่ะครับ บ้านน้องคำหล้าอยู่ทั้งพูน น้องคำหล้าก็ข้ามสะพานนี่แหละครับ น้องคำหล้าก็ข้ามสะพานนี่ละมา มาตามหาฝันของน้องเพิ่นเนาะ อืม ตอนนี้เพิ่นก็ได้เป็นศิลปินเรียบร้อย พร้อมกับซิงเกิลแรกในชีวิตครับ นั่นก็คือเพลงหอบฝันข้ามโขงนะ ซอยสนับสนุนกันเด้อ ว่างๆบ่มีเพลงฟัง เบื่อเพลงไทยแล้ว หรือว่าเบื่อเพลงโปรดเจ้าของแล้วก็เปิด YouTube ครับ เสิร์ชหาเพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องคำหล้าเนาะ อืม วิวงามบ่ครับ ความรู้สึกส่วนตัวครับ ผมมีความรู้สึกว่าวิวริมแม่น้ำโขงเนี่ยมันสิงามช่วงหน้าหนาว แต่หน้าหนาวเนี่ยมาอยู่ดนบ่ได้ เพราะว่าลมแรง ตาแห้งโลดเดะพี่น้อง ถ้าแม่นสิมาหน้าหนาวนี่ต้อง ต้องใส่แว่นตานำครับ เพราะว่าลมพัดตานี่โอ๊ย ตาแห้งดีคัก ยามเช้าๆแบบนี้ชาวมุกดาหารครับหรือว่าเอื้อยๆอ้ายๆที่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่มุกดาหารเพิ่นก็สิมักมาแล่นครับ คล้ายๆก็เป็น อ่าสวนสาธารณะสวนสุขภาพสวนออกกำลังกายอีกแห่งหนึ่งของ ชาวจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามาแล่นริมโขงนี่มัน อากาศมันดีไหมครับ อากาศมันดีอากาศบริสุทธิ์ ตื่นเช้าๆมาออกกำลังกาย ได้พลังงานหลายได้พลังหลายไปสู่เวียกสู่งานคือเก่านี่แหละครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่มักมาแล่นอยู่นี่ครับอาทิตย์ละ สองสาม เทื่อประมาณนี้ มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาแล่นพอดีครับ อืม บ่แล่นบ่ได้เด้ครับผมเพราะว่าวันที่สามสิบ ที่สิฮอดนี่ผมสิไปเต้นหน้าฮ้านอยู่ <laughs> ท่าเบิ่งก่อนครับผมว่าอาจสิมีงานเข้าบ่ถ้ามีงานเข้าก็อ่าเบิ่งอยู่เรือนเจ้าของนี่แหละครับ ใกล้สิฮอดสะพานเข้ามาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> คือมื้อวานนี่เนาะ ผมก็เปิดเบิ่งช่อง เดี๋ยวเด้อ ลุงตู่ป้าหน่อย ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดว่าซั่น เพิ่นก็ได้ขับรถพาน้องคำหล้า น้องภูมิใจเมคอัพนะครับไปเบิ่งบ้านครับ ไปดูบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนี่แหละครับอ่าของมหาสารคามแถวๆอันอ่าบ้านแพงละมั้งผมว่าเนาะ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ เงียบสงบดีครับผมบ้านแต่ละหลังนี่สวยงามอีหลีอ่าบ้านของน้องคำหล้าก็เป็นบ้านแบบมินิมอลครับ สวยๆเลย พื้นที่ใช้สอยต่างๆก็ <coughs> กว้างขวางนะครับทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแต่ในส่วนของตัวบ้านนี่ครับก็สิมีสองห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ห้องนอนของน้องคำหล้านี่ก็สิเป็น อ่าเฟอร์นิเจอร์ครบนะมีห้องน้ำในโต ห้องนอนของน้องภูมินะครับเฟอร์นิเจอร์ครบแต่ว่าบ่มีห้องน้ำนะครับอันบ่ก็บ่ถือว่าบ่บ่ถือบ่ใช่ว่ามีปัญหาบ่บ่แม่นปัญหานะครับเนาะเพราะว่าห้องน้ำมันก็อยู่ติดกับห้องห้องน้องภูมิครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นอ่าความโชคดีของน้องคำหล้าที่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับซอยสนับสนุนเนาะ ขอบคุญขอบคุณแทนน้องคำหล้านำแน่กันแล้วกันเด้อครับผม ที่ละครับวิวครับงามบ่ครับ ผมว่างามอยู่เด้แต่ว่าผมเหลื่อมตา พระอาทิตย์ซื่อๆดอก ช่วงนี้มันก็สิเป็นมันริมโขงนี่มันสิมี เทศกาลอิหยังบุนี่ งานปีใหม่ก็บ่แม่นเนาะ งานแข่งเรือบ่ ผมว่า อยู่มุกซื่อๆได้นี่แต่ว่าได้บ่บ่ได้ฮู้ข่าวนำเพิ่นเนาะ บ่ค่อยได้โฟกัส โฟกัสแต่เพชรลำเพลินกับน้องคำหล้าครับช่วงนี้ <laughs> มันสุดยอดอยู่แล้วนะครับเนาะ เออ โอ้ย ตื่นกันแล้วยังน้อพ่อแม่พี่น้อง เช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง มีพลังหลายๆครับผมในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเจ้าของ อาจสิเป็นงานเอกชน รัฐวิสาหกิจ รัฐบาล หรือว่าเป็นงานธุรกิจของเจ้าของก็ตามแต่เนาะ ขอให้มีความสุข ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับผม แล้วก็ขอบุญขอบคุณอีกรอบนึงกันแล้วกันครับสำหรับ อัน พี่น้อง เอฟ ซี น้องคำหล้า เอฟ ซี หมอลำเพชร ลำเพลิน เพิ่นก็เข้ามากดไลค์กดติดตาม YouTube ผมนะฮะตอนนี้ก็ครบ สามพัน ซับแล้ว สามพัน ซับอัพๆพุ่นแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ลางเทื่อผมก็มีความรู้สึก ดีใจคือกันครับดีใจตั้งรับบ่ทันแล้วก็บ่ได้คิดว่าสิมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาติดตามหลายประมาณขนาดนี้เนาะ เนี่ยครับผม ตอนนี้ผมย่างมาฮอด สุดหม่องแล้วครับอยู่ใต้สะพานแล้ว อืม อยู่ใต้สะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> เบิ่งติล่ะครับวิวงามบ่ ผมว่างามอยู่ได้ หน้าคือสิแหล่แล้วล่ะผมก็เรียน แดดแห้งโพดเนาะโอ้ นี่ครับผม บรรยากาศยามเช้าๆแดดแห้งๆแบบนี้ล่ะ เทิงเทิงสะพานนี่ครับช่วงนี้ก็ ก็สิมีรถแล่นครับรถแล่นไปรถแล่นมานี่ล่ะ อาจสิเป็นรถแบบของโลจิสติกแนวอ่าแน่พวกขนส่งขนส่งเนาะขนส่งสินค้าต่างๆแต่เช้าๆกว่าเช้าๆกว่านี้อ่าสวยขึ้นกว่านี้ก็สิมีรถทางฝั่งสะหวันนะเขตแล่นข้ามมา อาจสิข้ามมาช้อปปิ้งข้ามมาซื้อของต่างๆฝั่งไทยก็ควมไปคือกันครับผมอาจสิมีรถโดยสารแน่ โน่นนั่นนี่เนาะสลับสับเปลี่ยนกันไป อ่ะ โอเคครับผม นี่คือบรรยากาศ <coughs> ที่นำมาฝากกันเนาะ อืมฝากช่อง เจ๊กหนึ่งวันฉลองน้ำแน่เด้อครับผม ช่องน้อยๆฮักน้อยๆแต่ว่าฮักดนๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปพ้อกันอยู่ในห้องส่ง สถานีวิทยุเก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับผมให้เบิ่งวิวงามๆอีกจักรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะ อืม อ่ะๆย้ำอีกรอบนึงกันแล้วกันครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังบ่ได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด นะของหมอลำ เพชรลำเพลินครับผมวันที่สามสิบที่สิฮอดเนี่ย ก็สามารถจับจองที่นั่งซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อปีได้เด้อครับผม หนึ่งที่นั่งหนึ่งร้อย สี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นนะครับผม เฮาสิได้เป็นกำลังเออกำลังใจนะครับซอยเป็นพลังบวกให้ทีมงานเพชรลำเพลินเป็นพลังบวกให้น้องคำหล้าตลอดไปเด้อครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันสวัสดีครับ